เมื่อสองอาทิตย์ก่อนนะคะ เพื่อนๆจำได้ไหมว่าขวัญได้เอาคลิป เอ่อ ของดอกดาวเรืองนะคะ ที่กำลังตูมมาให้เพื่อนๆชมนะคะ แล้วก็สัญญากับเพื่อนๆว่าจะมาอัปเดตนะคะ เวลาดอกดาวเรืองที่นี่เนี่ยเขาบานเต็มที่นะคะ แล้ววันนี้ก็ได้โอกาสมาที่สวนสาธารณะแห่งนี้อีกครั้งนะคะ แล้วดูสิคะเพื่อนๆที่ขวัญเห็นก็คือดอกดาวเรืองเขาบานเต็มที่เลยค่ะ แล้วเวลาเขารวมกันเป็นกลุ่มแบบนี้นะคะ เขาจะให้สีเหลืองกับเขียวชัดเจนมากๆ ดูสิคะเพื่อนๆ แล้วดอกดาวเรืองนะคะ ชนิดนี้เนี่ยกลีบดอกเขาหนาแน่นมากเลยค่ะ กลมเป็นกระเปาะเลยนะคะ สีเหลืองส้มตัดกับสีเขียวนะคะ สวยงาม ดูสิคะ ขวัญมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมความงามนะคะ ดูกันแบบจุใจกันไปเลยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ